ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมปณชัยมีดเหน็บไทยนะครับ พามาชมมีด งานตีร้อนจากเหล็ก Sup9 นะครับ อันนี้เป็นมีดหางราชสีห์นะครับ สวยงาม นะครับ โลโก้ชัดเจน นะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็ก Sup9 นะครับ สันหนา นะฮะสันหนาไล่ปลายเรียว นะครับ รูปทรงสวยงาม นะครับ สนใจทักได้นะครับ 0932157944 นะครับ จะพิมพ์ปั๊มเอาไว้นะครับ Sup9 ตรงนี้นะฮะ ทั้งสองด้านนะครับ โอเค สนใจทักมานะครับ สั่งทำได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ